ไหวเลย
នេះយកនេះទៅទុកពី លើផងបងអូទុកไว้ไอ้ក្រមក៏បាន
เออ เออយកចេញសិន
អឺ
ចាំ ទៅអុច
ลุกนาทิ
លុបអីទៅ
ทางรถ
ណាណាណាទីខេតមិន
โอ้ยรถ แต่ถ้าไงเนาะนะ
ก็
ครับ เราจะไปข้างบนบ้านแม่ผมหอม นะครับ บ้านอาจจะแน่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าไปดู ครูของแม่ผมหอมอยู่ด้านบนนะครับ ไม่รู้แม่เคยได้ขึ้นนอนบ้านบนหรือเปล่าเนาะ ครั้งแรกนะครับ จะขึ้นไปบ้านแม่ผมหอมนะครับ ขอขมาเพื่อขอโชคลาภนะครับ โอ้ ก็เลยเต้แม่นี่เด้อ ขออนุญาตเด้อลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำเด้อปูเด้อ นะครับนี่ วันนี้แม่มาทำอะไรนะครับแม่วันนี้
คารวะครูบาอาจารย์อยู่นี้ แม่ผมหอมแล้วก็ แม่พระธรณีด้วย
ครับเพื่อจะขอเลขโชคลาภ
วันนี้ครูบาอาจารย์ของแม่อยู่ในนี้ ได้เป็นพัดลม วันนี้ครูบาอาจารย์ให้เปิด คุยตรังๆเลยเมผมหอม ตาโลกระวาพุทธาภาเมทายะยินดี ยะเป็นเดสารพัดศัตรูอวินาสตุเอติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาดีเดนโมปะทัง สาธุ ครูบาอาจารย์อยู่ใน สถานที่นี้จงเปิดให้ลูกวันนี้ ลูกหลานเข้ามาขอก็เลยขอแม่ให้เปิดให้วันนี้ สักครั้งก็ยังดี ต่อไปก็อาจจะ มีวันข้างหน้ายังไม่ได้ทำใบสีเปิดก็จะหาทรัพย์หาทุนให้แม่ ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่จะทำให้อยู่ แต่ยังไม่มีทรัพย์สินยังไม่มีอัดมีอะไรมาทำให้แม่เลย แม่ลูกยอมทุกอย่างแล้วสาธุสาธุลูกจะทำ เขาให้ทำใบสีเปิดให้แม่ แม่ได้มาเอง
อะไรแม่เนี่ย
ลูกแก้ว
ลูกแก้วอ๋อ
มันมีพลอยเม็ดหนึ่งมา แม่เจอในบ้านนี่แหละ แม่ลองให้จับดูนี่
คือลอยมาเองเหรอแม่
มันอยู่ในบ้านนี่แม่สวดมนต์ทุกวันสวด
สวด
จนเขาลงมา
สวดจนเขาลงมา
เนี่ยอันนี้เขาให้เขาดูว่าจะให้ร้านทองดูมันหนัก พลอยทับทิม หนักไหม
หนักอยู่แม่เหมือน
ยังไม่ได้ไปให้ร้านทองดูเลย
เก็บไว้ไหมของ
ไม่ได้ จับดูดิ
แบบนี้หายาก
มันเป็นพลอย เด็ดพลอยสดๆเลย
อันนี้ครูของแม่ตั้งนานยังแม่เนี่ย
ตั้งนานแล้ว
แต่ยังขาดอะไรนะยังขาด
ขาดใบสีเปิดยังไม่ได้ทำรับเขานะ
อ๋อ
แม่เป็นมานานแล้วก็ยังไม่มีทุนถ้าใบสีเขาจะทำให้
ถ้าไป
แบบทำใบก็ไม่ต้องเอาออกอย่างเงี้ยนะ
คือทำใบชี
ก็เลยแม่ขาดใบสีนี่
คู่หนึ่ง อ๋อแต่ว่าจะใช้ทุนทรัพย์เยอะ
ได้ทำ
ครับวันนี้ขอเปิดดวงเปิดโชคลาภกับแม่ก่อนถ้าได้ก็เดี๋ยวจะ ลูกศิษย์ที่ถูก FC ที่ถูกเลขก็จะได้มาช่วย
เดี๋ยวไปข้างล่างได้
ทำใบซีเนาะไปขอเลขข้างล่างหน่อยไหมเนาะ
37
สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มาตามความฝันแม่เป็นไงบ้างงวดนี้
งวดนี้ก็ฝันเห็นลูกชายค่ะ
งวดก่อนฝันให้ลูกสาว
งวดนี้ฝันเห็นลูกชายก็ซื้อผ้าเต็นมาให้เขาว่าให้แม่ปูดูเขาว่า แม่เขาว่าปูดูสิเขาว่าเต็นเนี่ยมันใหญ่ไหมเขาว่า เขาซื้อมามวนใหญ่ขนาดนี้เลย
อ๋อ
ซื้อมาให้
ครับฝันแม่นฝันให้ลูกงวดที่แล้วฝันให้ลูกสาว
ลูกสาว
ก็แม่บอยซื้ออะไรนะพศอะไรนะแม่ลูกสาวตอนนั้นพศ
มัน ลูกสาว 24
24
24
มันเกิดไอ้วันพุธ24
24เนาะ วันนี้ลูกชายพศอะไรแม่
นี่ลูกชาย
ก็วันที่24ไม่ใช่ เกิดวันที่
24
24มันมาออกวันที่
วันพุธ
แล้ว ลูกชายเกิดพศอะไรแม่ตอน
30
30พศ30
ก็30
โอ้นะครับคือความฝัน วันนั้นยังไม่หมด
ฝันนานแล้ว วันนั้นก็ฝันเห็นลูกสาวแล้วมันว่าฝันซ้อนอีกมันบอกให้เตะเนาะมันไม่อันนี้ มันไม่นิ่งอ่ะ
ไม่นิ่ง
ไม่นิ่งมันฝันได้ฝันเลอะเลือนไปอีก เลยเนี่ยมั่นใจเอาฝันลูกชายดีกว่า
ฝันเห็นลูกชาย
เออฝันลูกชายมันซื้อเต็นท์ มาให้ถึงบ้าน
วันเราซื้อเต็นท์มาให้ไหม
เออเต็นท์ในเต็นท์ใหญ่ๆที่เขาปูสเลมเหมือนสเลมนั่นแหละ
อ๋อครับ
เออมันซื้อมาให้
ครับ
เลยว่า ไอ้ มันเกิดเนี่ย30แล้วก็อายุมัน37
เกิด30อายุ37ไม่ได้เขียนนะไม่เป็นไรไหม30อายุ37ปี ลูกชาย
37
เคยฝันเห็นไหมแม่เคยฝันเห็นบ่อยไหม
ไม่เคยฝัน มันลูกชายคนนี้ไม่เคยโทรด้วยนานๆมันจะโทรหาทีแต่ลูกสาวมันโทรมาประจำถามประจำแม่กินข้าว
งวดที่แล้วลูกสาวก็ถูกเลข
ถูก20
ให้แม่500
ให้แม่ร้อย
ก็เธอดีนะแม่
เขาว่าเขาหักหมดแม่ โอ้ยซื้อก็ว่าให้
ก็มันเซ็นเขา
แม่บอกลูกบอกเลขงวดที่แล้วแม่บอก
เออมันซื้อ เออบอกไอ้ลูกสาวซื้อเขาก็เลยเขาว่าบอกเลขไม่ค่อยถูกเลยเขาว่านะเอ้าก็แม่ก็เห็นอย่างนั้นก็บอกอย่างนั้นเลย นี่ก็ถูกเขาก็ดีใจใหญ่เขาโทรมาบอก
ได้โทรมาถามเลขแม่ยังตอนนี้
เออไม่โทรถามแล้วก็ถามว่าแม่เคยร้องเพลงอะไรเพราะมากเลยเพลงนี้เขาว่าเออเขาโทรมาถามเพลงเขาว่าแม่ร้องเพลงอะไรนะเพลงเศร้าๆนะเพลงอะไรอ่ะ ไม่รู้สิแม่ร้องหลายเพลงไม่รู้เพลงอะไร เขาก็โทรมาถามว่าเขาก็ร้องให้ฟังว่าโอ้แม่ร้องเพลงสองรุมหนึ่งค่ะโอ้เพลงนี้แหละเขาชอบมากเขาเพราะ
สองรุมหนึ่ง
สองหนึ่งได้
สองรุมหนึ่งเขาว่านะเออเขาชอบมากเพลงนี้ก็โทรมาเมื่อคืนนึกว่าก็โทรมาถามขอเงินขออะไรหรือทำอะไรไม่รู้ก็โทรมาเล่นก็โทรมาถามเพลงก็ว่าเออแม่หนูชอบเพลงนี้แหละเขาว่า
เรียกว่าโทรมาขอเลข
บอกเขา เออ <laughs> โทรมาเลข โทรมาขอว่าแม่ร้องเพลงนี้ก็ว่า เพราะมากก็สงสัยเขาได้ฟัง
โอ้ไงแน่ 25ต้องไงแน่15
เดี๋ยว11 15ให้เนี่ย 14 แต่นอ
มาใส่สิต้องไงแน่
14แล้วแม่โค้งสุดท้ายเลยแม่นะ
14จ้ะ
สรุปแล้วแม่ก็คือฝันได้เลขอย่างนี้คือตีเป็นเลขอะไรนะแม่ฝันให้ลูกชายเนี่ยตีเป็นเลข
นี่เป็นเลข30แล้วก็327
โอเลขที่
เออนั่นแหละ
แม่ องค์ลงแล้วเขียนให้เนาะ
จ้ะ327
เลขแม่ประมาณนี้นะครับ30เลขลูกชายนะครับ ตรงกันเลยนะครับที่องค์ลงและตรงกับเลขอายุลูกชายพศ
ใช่ตรง นางวดดูเดตเซโอยกลมมันบันดะตุกมัน
เราสมมติลาได้นะงาคลิก
ฮะ
เลยเล่มหนึ่งเลยคงใจเล่มหนึ่งนะครับ
สมัครอะไร
เอโอย95 142ไม่มีอะไรฝาก FC ถ้า ดูคลิปนี้ถูกใจยังไงขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe
กด Subscribe แล้วก็ ถ้าได้เลขได้เบอร์ถูกแล้วก็ นั่นแหละ แม่ให้แล้ว แล้วแต่โชคของใครนะเขาซื้อ บางคนก็จะไปซื้อขึ้นซื้อลงเขาซื้อตัดหางตัดอะไรอย่างงี้นะ
แม่
ก็ถูกเข้าไปเขามีโชคเนาะ
ครับ
บางทีคนไม่มีดวงซื้อยังไงก็ไม่ถูกหรอก ถ้าคนมีดวงมีโชคเขาจะซื้อถูกของเขาเองเขาจะ เอาเลขนี้ไปเปลี่ยนไปแปลยังไงเนี่ยเขาซื้อถูก แต่แม่ให้ ก็ต้องตาม ตอนนั้น ที่แม่
ที่แม่อยากทำเลยคืออยากจะ
อยากทำใบสีอยาก
ใบสี
ขึ้นครูอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใบสี
อยากขึ้นครูอยากทำใบสี
นั่นเลย
โดยงบประมาณ 3,000 บาท
จ้ะ
เอาแม่ถ้าอยากทำใบ
มากกว่า 3,000 มากกว่านั้นเลย
มากกว่า 3,000 คืองบประมาณ
โอเค
เอาแม่เอาเลขหน่อยเผื่อปู่เขาให้เขียนให้ใหม่เพื่อปู่เขาให้ คนที่มีดวงมีบุญสัมพันธ์กัน เป็นเจ้าภาพก็ได้ไหมเขียนให้ใหม่ตัวใหญ่ๆเลย
อ่ะเขียนให้3ตัวไปเลย
เขียนเลยเน้นโค้งสุดท้ายเลย ดึงเลยไม่ดึงได้ไหม เขียนแบบนี้เลยชัดๆเลย837มีอะไรอีกไหม
อันนี้แม่อยากได้ขึ้นครูใบสี
โอ้เลขขึ้นครูใบสี อันนี้เลขแม่ถือหน่อยสิ เลขขึ้นครูใบสี3ตัวเลยนะครับ เลขขึ้นครูใบสี3ตัวถ้าใครถูกก็ ช่วยแม่ได้ขึ้นครูใบสีถวายเทพนะครับ แม่ผมหอมผมที่จะไม่เหมือนใคร
จ้ะ จ้ะ
ครับโอเคนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ครูใบสีเป็นของแม่เองนะครับเนี่ย ที่
ก็ทำอยู่
แม่ผมหอมทำขึ้นใบครูแม่ผมหอมใช่ไหม
ทำไว้ในบ้านเลย
ครับเอาแม่เอาผมมาโชว์ข้างหน้านิดหนึ่งให้ FC ดูที่ผมแม่นะ จ้ะ
เนี่ย
เอาผมมาขึ้นนี่นะครับจะทำใบสีขึ้นครู รับ ผมหอมและแม่ผมหอมนะครับที่มาอยู่กับแม่นะครับ ตั้งแต่แม่อายุกี่ปีเนี่ยผมแม่เนี่ย
รู้ตั้งแต่ นับไม่ได้เลยก็ยังไม่เคยตัดเลยตั้งแต่ ได้เป็นมาเริ่มแรกเลยไม่เคยได้ตัดเลย
ไม่เคยได้ตัดเลย
เพราะ ผมแม่มัน
จะภาษาเอ้ย
ก็ตั้งแต่ ปีอะไรนะไอ้
โกนจัดจัดเฮ้ย
สี่คนเนนเกิดพ.ศ. 30เนาะ
อืม
เวียพศ
ก่อนนั้นอีก
ก่อนนั้นอีก
ก่อน30อีกเหรอ
ก่อน30อีกมันเกิด มัน
ตอนเกิดมาเกิดเลยแม่หรือว่ามันเกิดตอนโตแล้วที่เป็น
ตอนโตแล้วเกิดมาตอนไอ้พ่อแม่
ตอนโตแล้ว
แม่ก็เสียแล้วก็ผมมันจับ ไปพ.ศ. 51
51เหรอ
จับเนี่ยพ.ศ. 51แต่ว่าผมนะไม่เคยตัดเลย
51
ผมมันจะม้วนมัน
มันใช่51เหรอไม่ใช่หรอกมันนานกว่านั้น
เดี๋ยวไปเกิดนะไปเกิดจับสัก
51หรือ 15
51
15 เด้
15 15 หรือเปล่าแม่
แล้ว15บอก
ไม่ใช่ไม่ใช่15หรอก
25
เออตาม
ส 25
เออ
25น่าจะใช่
ใช่25 แม่
25 26 27 28 29
แม่ลองดูผมให้ คือมันเป็นม้วนๆอย่างนี้เลยแม่ไม่ขออนุญาตจับนะแม่ลองกำขึ้นดูสิมัน
โอ้ยไฟ30ឆ្នាំ
ไม่กล้าจับ
แต่
มีหลุดไหมไม่มีหลุด
หลุดนะให้ลูกชายไปสองก้อนมันมีหางสองตัวนี้ สองอัน แล้วก็มันหลุดออกจากตรงนี้
หลุด
แล้วก็ให้ลูกชายไปก้อนหนึ่งให้ลูกสาวก้อนหนึ่งมันก็ไปใส่กรอบ
โอ้ โอ้
ใส่กรอบแล้วนั่นตอนนั้นนะรถชนเสียหมดเลย ทางมันขี่นะมันขับ
แต่คนไม่เป็นไร
คนไม่เป็นไรลูกชาย
แม่ผมหอมปกปักรักษา
รถ ชน
คือตอนนี้แม่ต้องการแค่ขึ้นครูรับโชค
ฮะ
รับครู
รับครู
รับครู เขา
เขาให้รับครูแต่แม่ยังไม่รับ
ไม่มีเงินไง
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินจะรับ
จะรับ
ก็นี่เห็น
เขาให้ทำก็หลายหมื่นเหมือนกันเนาะ ทำขึ้นครูนี่ไม่ใช่หมดน้อยๆนะ
ก็
อันนี้เลย
ไหนค่ะกินไหนค่ะ
นะเพลชื่อเพลเอ่ย
ก็ต้องมีค่า
เพล
ผล
กิน
ชื่อเพล
หมาก
ผลไม้
ของหวาน
ผลไม้
อ๋อต้องขึ้นครูต้องมี
ข้าว เออ
ผลไม้เส้นไหว้
เสีย เส้นไหวนะเยอะ
บวงสรวงอีก
แต่แค่ค่า
ก็เล่นอีกทั้งวันเขามาช่วย
เออก็เล่น
อะไรนะค่าใบสีก็ตกไป 2,000 3,000 เลยเนาะ
เออ
มีค่า อย่างอื่นอีกเนาะ
อย่างอื่นอีก
ธูปเทียนผลไม้อีกอ่ะ
จ้ะ
ก็ถ้าใครก็โอกาสนะแม่อาจจะฝาก ถ้าได้ทุกงวดก็ เพื่อญาติโยมเพื่อ FC นะครับที่ดูอยู่ก็จะมาช่วยได้เนาะ
จ้ะ
ครับผมมีอะไรจะฝากตอนนี้นะแม่เนาะ
จ้ะ
สาธุสาธุ
สาธุ
ถ้าแม่ผมหอมมีพลังมีบารมีสูงก็อาจจะช่วยได้เนาะ
จ้ะ
เฮงๆปังๆร่ำรวยได้แม่เด้อสาธุสาธุจ้า
จ้ะสา